ไอ้ระยองกูจับได้มึงขี้เกียจไอ้สัส
รอคือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
รอเหรอกูแตกแบบควายๆว่าพวกกูแม่งด่ารัฐบาลรัสเซียแล้วกูโดนส่งมาที่นี่
ไปช่วยกันใส่ช่วยกันใส่
พวกกูด่ารัฐบาลช่วยกันใส่ช่วยกันใส่เกมนี่มันแบบโคตรตลกเลยอ่ะกูมาชวนมึงเล่นอยู่แต่มึงไม่มามึงมาอะไรไม่เชียร์เกมนี่มึงทำมึง
เสียฐานเท่าไหร่วะ
ไอ้ตลกดี
ร้องไห้แล้วโวยวาย
ตลกดี
แป๊บนึงนะพวกมึงกูแกะโจ๊กอยู่
โจ๊กหมู
ได้นะเออพวกมึงอันเนี้ยจะทุนเกินเว้ยแล้วพวกเราจะมีโอกาสติดหนี้เว้ย
ไม่ห้องไงอ่ะ
อย่าส่งเชียร์นะ
ฐานที่เรามีเราจะได้ทั้งหมด10 รูปีเว้ยเชียงฟังเว้ยทำงี้ตายกันทั้งหมด6คนตายกัน4รอบ5รอบอ่ะได้คืนมาแค่6รูปี
นี่คือแผ่นกระดาษที่อะไรเนี่ย
แผ่นกระดาษ
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกไปเดี๋ยวคนไม่หมด
เพิ่งไป
เฮ้
เลย
ยกูใส่ถ่านชิ้นสุดท้าย
ไปกันต่อดีกว่าทุกคน
ไปขุดเหมืองกันต่อเราเป็นเด็กๆ
As a child, I yearned for the mine.
we yearn for mine <laughs> we yearn for mine
I yearn for the mind
แล้ว
เอ้ยไหนไหนไฟกูวะ
เนี่ยนะไมค์ค่าภาคใหม่ดูดีมากไอ้เชี่ย
กี้มันมืดจังวะกี้ไอ้ดำ
เฮ้ยเชี่ยไปหนึ่งนะหยุดก่อนหยุดก่อนฟอร์บอยเชี่ยไหนไอ้เชี่ยเนี่ยพวกเราล้อกันขั้น VC ว่ามันใช้แรง14คนยกไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่มี pickaxe โอ้ยเชี่ยหูฟังกูดับ
ออกไปนี่มันไมค์ครับกูออกไปอย่าอย่าอย่า
ว้าย
เฮ้ยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยชิวๆลงไปไอ้พวกเบื่อพวกไมค์ครับ
ถ้ากู
ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปกันลงไปกันโอเค
ทำไมไม่มี pickaxe
เอ้ย
มี กด R กด R กด R เพื่อเอา pickaxe
เอ้ยอย่าไปนั่ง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  กูบอกอย่าไปนั่งไอ้
ลงมาข้างล่างเชียร์ลงมาข้างล่าง
ตายปะน่ะไม่ตาย
คนงานเราตาย
ว่ากูไม่ตายบอกคือเดี๋ยวตายตายเฮ้ยเรารับเชียร์กันไปรับเด็กใหม่
โอ้ยอ่อนรถเนื้อเลย
มึงมายกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมดิไอคนที่ทำพังอ่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนคนต้องการสองคนมีใครว่างบ้าง
คนเดียวก็ได้มั้งคนเดียวก็ได้มั้งขุดทางให้มันกูเดินลงไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทุกคนมาขุดทางกันเคลียร์ทางให้เคลียร์ทางให้หน่อย
มึง เหมือนมึงพูดคนเดียวเลยใครขึ้นมาเลยไอ้เหี้ย เมื่อกี้มึงพูดคนเดียวเหรอวะ
มึงกูเป็นเพื่อนกูด้วย อาสาทุบข้างบนทุบข้างบนกัน เคลียร์ทางเคลียร์ทาง นักขุดเหมืองเหล่าเยาวชนทั้งหลายบอกว่าจะไม่มีมาข้อหา
ไอ้เหี้ยไม่ครับนี่ไงไม่ครับไอ้สัตว์
โอ้ฉันรักการเป็น miner ฉันรักไม
กูรักใหม่เลย
ไม่ ขุด
เชียร์มึงจำได้ที่มึงตั้งโพลอ่ะหรือตั้งโน้ตว่าอะไรนะโปรไฟล์คุณมีความหมายอะไรกูเขียนแบบจริงจังเลยคือกูมีออทิซึมแล้วกูไม่ใช่ของมึงอ่ะมาบอกกูชอบเด็กเหี้ย
เอ้ยพวกมึงทำงานได้ไหมพวกมึงทำงานใช่ไหมกูขอไปนอนก่อนนะ
ปลอดภัยมากเลย นะ
กูหลับ ทำไมกูหลับ
แป๊บนึงนะขอ
ทำไมกูหลับต่อ
อะไรอะไร
หรือเมื่อกี้คือกูแบบไอ้นี่ หรือเมื่อกี้กูแบบเขาเรียกไง sleep paralysis
น่าใช่น่าใช่มึงลองฆ่าตัวตายอีกรอบมึงดิ โอเคทุกคน
ถ้ากูฆ่าตัวตายตอนนี้คือกูจะเป็นศพลูกกูเกิดใหม่
อาจจะ
รถไฟจอดเหรอวะ
เฮ้ยรถไฟจอดรถไฟจอดทุกคนไปเอาของไปเอาของ ฟุกกับเชียร์เด็กใหม่เด็กใหม่ไม่ได้เราเรียกเด็กใหม่ได้เออเด็กใหม่นักโทษข้อหาอะไรไม่รู้กูไม่รู้มึงขึ้นมาเอาของเร็วได้ยัง
กูฆ่าอะไรไปคน
มึงฟังกูเว้ยถ้ามึงจุดไดนาไมต์มึงกดดับได้อย่าเป็นเหมือนไอวินเว้ยไอวินนี่คือพนักงานแย่มากเรื่องคุมไดนาไมต์เพราะว่าไอ้เหี้ยกูโกรธมึงจริงนะวินตอนนั้น
กูไม่รู้กูนึกว่าคัมภีร์นักรบมังกรอะไรเงี้ย
เออพี่เรามึงโกรธจุดที่ล้อ
กูสงสัยกูจะเทอะไรใส่โจ๊กกูดีมันคือโจ๊กข้าวต้มว่าเอาว่ามันคืออย่างหนึ่งกูควร
เนื้อเด็ก
แม็กกี้
ใช้แม็กกี้เลี้ยงปลา
แม็กกี้
เมื่อกี้
กูบอกแม็กกี้
แม็กกี้
โอเคแม็กกี้
เจอของ
ไม่
แม็กกี้
เปล่า
น้ำปลาจะหอม
พนักงานถามหน่อยเจอของเปล่าเอาของลงด้วยถ้าเกิดเจอของแล้ว
เมื่อกี้
โอ้เชี่ย
กูจะเอาของอยู่
ไอเชียมันพูดว่าไงนะ
อยู่หลังโบกี้สุดเปล่าเช็คก่อน
เมื่อกี้เชียร์พูดว่าไง
มีแมงมีได้มีอะไรไหมอยู่
ถ้าเกิดมึงใส่น้ำปลามันจะหอม
ใช่แบบว่าใครอยู่ตรงหน้ากูอ่ะกระโดดบอกเลยว่ากระโดดสองรอบดีจะได้รู้กันนี่
ช่วยกันดันใครอยู่ข้างบนกับกู
บริสุทธิ์คุณภาพ
โอ้โห
ลองหลังลองหลัง
โอ้ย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 
พวกมึงทำเหี้ยอะไรของมึงกันเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยมันมีคนหนึ่งล่วงลงมาอีกคนหนึ่งก็โดน ทับโดนรถทับ
มีการลุมกินกันเกิดขึ้น
ไปเอาใส่รถเข็นกูซะ
ใครไปล้อเนื้อกูวะใครไปล้อเนื้อกูวะใครไปล้อเนื้อกูวะใครไปล้อเนื้อกู
มีการโจรกรรมทางอาหาร
ไอ้เหี้ยเสียซีมันเหมือนซีนแบบถ้าเกิดขึ้นจริงมันจะสยองขวัญมากเลยไอ้เหี้ย
แต่นี่มันว่าตลกที่ผายเลย <laughs> ล้มลงปุ๊บกินปั๊บเลย
พอดีเบล
อธิบาย
มันมีคนหนึ่งล่วงลงมาหัวลงก่อนตายแน่นอน100%อีกคนหนึ่งล่วงลงมากับรถโดนรถทับตาย
กูขี้เกียจดันเลยของข้างบนช่วยดันเลย
มึงกูจะบอกว่ากูมึงจะบอกว่าไอ้คนที่มันหล่นอ่ะกูเองไอ้เหี้ย
ไอ้ปุ๊กแม่งโดนซอยจู้ไอ้สัสโอ้ไฟดับแล้วพวกมึง ได้ flare light เปลี่ยนตำแหน่ง flare light ไหมหรือไม่ต้อง
ต้องเปลี่ยนปะ
วินอาสาไปได้ใช่ไหม
ฮะได้
เดี๋ยวกูขอดูก่อน
วิน
ตะวันอยู่กลางฟ้าแล้ว
มึงไปไอ้นี่ มึงไป สั่งซื้อ flare light มาเพิ่มหน่อยแล้วก็ไดนาไมต์อีกตั้ง5อันเลยทุนเราพอแล้ว
อะไรคือฟอร์ไลท์วะแต่ช่างมัน เลย
flare light คือแสงไว้
อ๋อ
spot ไว้ไม่ใช่ light stick light stick มันเป็นเหมือนไฟฉายถ้าเป็น light stick
กูไม่น่าไปขี่เครื่องบินยิงพลเรือนเล่นเลย
เชียร์บอกแล้ว
เฮ้ยนั่งเขียนอยู่เลย
กูว่าเราเอาจริงเราควรมีคน standby ด้านบนรอด้านบนใน
จำมีหนวดดำเขียนนั่นได้ไหม
ไม่นะไม่น่าดีขึ้น
flare light ได้แค่หนึ่งอัน
กูทำงานเพื่อที่กูจะได้กลับบ้านกูจะได้กลับบ้านหาสาวสองดี
เอา
ที่รักของกู
ออเดอร์ออก
ท่านนายพูดถึงเรื่องกลับบ้านเหรอฉันยังไม่ได้กลับบ้านเมื่อตั้งแต่4 ปีที่แล้วเลย
เรายังติดอยู่ที่นี่มาเราติดที่นี่มาปีแล้วโว้ย
กูไม่ได้กลับบ้านเลยพอกูโดนยึดใบอนุญาตการบิน
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยออกมาจากรถไฟออกมาจากรถไฟ
ทุกคนลงทุกคนลงทุกคนลง ทุกคนลงโอ้ย
กินเนื้อไอ้เหี้ย
ไม่ใครบาดไม่ใครบาด
กูรอดกูรอด
ทำไมยังไม่ตายวะ
ยืนลงตัวยืนลงตัวเป็นวงกลมวงกลม
ไอ้อย่าตายตายตาย
กินเนื้อกินเนื้อมัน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 
โอ้ยไอ้เหี้ยกูแค่ดีเซนต์ตัวคอไอ้สัตว์
กินเนื้อเนื้อกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อพวกเราหิวมากๆแล้ว
อย่าอย่า
เด้มันเนี่ยเรา
ของกูคนเดียวไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูเอ้ย
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
เหี้ย
แม่งกระดาษพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งลอย
ได้
ตายใส่เต้
ตีกูไม่ตายเลย
ตายใส่เต้
แดกเนื้อกูไอ้สัตว์
แต่ตายใส่เต้ตายเพื่อเป็นเนื้อให้พวกเรา
เราหิวมากแล้ว เราหิวมาก เราหิวมาก
ตายเนื้อพวกเราแล้วเต้
เราหิวมาก
เต้
เฮ้ย
เชียร์
เออ
วินวิน
อะ
ตรงนั้นมันอะไรวะนั่น
ขึ้นไป มึงจำทางได้ก็ต้องจำไอ้เหี้ย
กู
เอาแล้วแกแล้ว
เลิกเป็นพุซี่
ขับชนใครวะเมื่อกี้
แกแล้วแกแล้วแก
ขึ้นไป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 
เอ้ย
อ้า
ไอ้ควาย ไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนไปนอนก่อนไอ้เหี้ยนี่มันก็ถือขู่อย่างเลย
เหี้ย อะไรนะ กูเชี่ยกับกูโดนกูไล่สัตว์
ไปรีบนอนเลยน้องใครนอนแล้วเนี่ย
นอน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 กันนอนกันอันนี้คอนใช่ไหมที่นอน
นอนนอนนอน เออ
อันนี้คอนใช่ไหมที่นอนเตียงเนี้ย
กูนอนอยู่ เอ้ยใส่กูไง
อันนี้เตียงคอนใช่ไหม
ใช่ใช่
กูไม่รู้ กูนอนที่มั่ว
คอนไปนอนตรงไหนก็ได้ ไอเต้
อ่าเดี๋ยวจะอยู่ที่นี่
คอนนอนข้างเต้นอนข้างนะเต้ คอนนอนข้างเต้ นอนตรงนู้น วินไปนอนตรงนู้นวินไปนอนตรงนู้น สักครู่หนึ่งกูกำลังเอาของอยู่
อ๋อเดี๋ยวจะนอนใช่ไหม
เออเออคอนมึงจำที่กูบอกไว้ได้ไหม
เย้
อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เมื่อกี้มีคนทำของร่วงเมื่อกี้
อ๋อนั่นคอนหรือวินไอ้สัตว์อันนี้คอนใช่ไหมไอ้ที่นี่
ไม่ใช่
ไม่
คอนไอ้สัตว์กูโดนไอ้เต้
ไม่เมื่อกี้กู
ไอ้ที่กระโดดอยู่กูเนี่ย